ก่อนที่พวกมึงให้กูเลิกพูดภาษาของมึง มึงต้องเลิกเคลมของกูก่อน ไม่ว่าจะเป็นภาษาตามอญโตย ตามอญธม ภาษาตากระเบย อย่างมึงยังพูดภาษากูไม่ชัดเลย แล้วมึงให้พวกกูเลิกพูดภาษามึง ส่วนมึงพูดภาษากูไม่ได้ เพราะว่ามึงโง่ ถ้ามึงฉลาดเหมือนกูจะพูดได้เหมือนกูแหละ
พูดไทย engagement คนกัมพูชาให้คนไทยมาด่า หาเงินเข้าใจอยู่อะ อะไร ทำไมเข้าใจอย่างนั้น เข้าใจผิดแล้ว ฉันไม่อยากได้หรอก ไอ้เงินที่มาจาก TikTok อะไรนั่นแหละ ได้กี่บาท ฮะ ได้กี่บาท ขนาดฉันอะ วันวันหนึ่งฉันก็ได้สัก 2-3 หมื่นบาทแล้ว ขายแค่วันเดียว ฉันจะไปเอาทำไม ไอ้ 200-300 1,000 2,000 ของเธอน่ะ ฉันไม่เอา แล้ว
ล่าสุด อินฟลูเขมรสองผัวเมีย ออกมาบอกว่าคนไทยเนี่ยเคลมภาษาเขมร อยากพูดภาษาเขมร อยากเป็นคนเขมร บอกคนไทยว่าเลิกเคลมภาษาเขมรได้แล้ว เลิกเคลมปราสาทเขมรได้แล้วนะ คือนางเนี่ยไม่อยากเป็นคนไทย นางบอกว่าไม่ได้อยากเป็นคนไทย เป็นคนกัมพูชาก็ภูมิใจแล้ว เป็นคนเขมรก็ภูมิใจแล้วนะ ไม่อยากเป็นคนไทยหรอกนะครับ นะ นางบอกไม่อยากเป็น แต่นางพากันมาพูดภาษาไทยนะครับ ไม่อยากเป็นไทยแต่มาพูดภาษาไทย เกลียดคนไทย แต่ก็ยังมาพูดภาษาไทย ใช้เงินบาทไทยนะครับ ก็อย่างว่าแหละท่านผู้ชมนะครับ เขมรเนี่ยถ้ามันขาดเงินบาทไทยไปเนี่ยประเทศมันล้มละลายแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่าเงินบาทไทยนะครับ สินค้าไทย น้ำมันไทย ไฟฟ้าไทย เน็ตไทยนะครับ ทุกวันนี้ประเทศมันเนี่ยจะล่มจมแล้วนะท่านผู้ชมนะ ดูประชาชนมันดิ้นรนนะครับ ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดนะครับนะ อินฟลูสองผัวเมียนี่ออกมาตอบโต้คนไทยนะครับ บอกให้คนไทยเลิกเคลมได้แล้วนะ ไปดูประวัติศาสตร์ เพิ่งจะเกิดอายุยังไม่ถึง 20 กว่าเองนะครับ รู้ประวัติศาสตร์หรือยังนะครับนะ มารับชมสองผัวเมียพูดยังไงท่านผู้ชมนะ แล้วก็จะมีพี่คนไทยนะครับ เขาออกมาตอบอินฟลูสองผัวเมียนี้ได้สะใจมากนะครับ แล้วก็น่าจะจำไปอีกนานนะท่านผู้ชม มารับชมกันเลย
ก่อนที่พวกมึงให้กูเลิกพูดภาษาของมึง มึงต้องเลิกเคลมของกูก่อน ไม่ว่าจะเป็นภาษาตามอญโตย ตามอญธม ภาษาตากระเบย อย่างมึงยังพูดภาษากูไม่ชัดเลย แล้วมึงให้พวกกูเลิกพูดภาษามึง ส่วนมึงพูดภาษากูไม่ได้ เพราะว่ามึงโง่ ถ้ามึงฉลาดเหมือนกูจะพูดได้เหมือนกู
พูดไทย อิงแกจะเป็นคนกัมพูชา ให้คนไทยมาด่า หาเงินเข้าใจอยู่ อะ อะไร ทำไมเข้าใจอย่างนั้น เข้าใจผิดแล้ว ฉันไม่อยากได้หรอก ไอ้เงินที่มาจากติ๊กต็อกอะไรนั่นแหละ ได้กี่บาท ฮะ ได้กี่บาท ขนาดฉันอะ วันวันหนึ่งฉันก็ได้สัก 2-3 หมื่นบาทแล้ว ขายแค่วันเดียว ฉันจะไปเอาทำไม ไอ้ 200-300 1,000 2,000 ของเธอน่ะ ฉันไม่เอา แล้วก็มาพยายามว่าถ้าฉันพูดไทยเนี่ย ฉันอยากจะเป็นคนไทย ฉันจะย้ำให้กี่ครั้งว่าฉันไม่อยากเป็นคนไทยนั่นน่ะ เธอรู้ไหมว่าไทยแปลว่าอะไร ไทยอ่ะแปลว่าไต ไตโหง ไตโหงนะ
และนี่คืออีผู้หญิงสำเพ็งหนึ่งตัวที่มันทำคลิปด่าคนไทย ดูถูกคนไทย และมันก็พูดภาษาไทย อีสำเพ็ง อีลดแลกแจกแถมไม่มีใครอยากได้ ให้ฟรีไม่มีใครอยากเอา มึงเกลียดคนไทยนักหนา ภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาของโคตรพ่อโคตรแม่กูแล้วก็สูงสุด ไม่ต่ำเหมือนภาษาเขมร มึงไม่ต้องมาพูด ก่อนที่มึงจะทำอะไรอย่างอื่นเลย มึงจงเลิกพูดภาษาโคตรพ่อโคตรแม่กูคือภาษาไทย ตั้งแต่กูทำคลิปมาเนี่ย กูไม่เคยพูดภาษาเขมรด่าพวกมึงเลย กูพูดภาษาพ่อภาษาแม่กู ภาษาเส้นหมอยของมึงอ่ะ กูไม่อยากจะไปแตะต้อง มึงไม่ต้องเสือกมาพูดค่ะ มึงจะด่าพวกกูเป็นคนไทย แต่มึงกรุณาใช้ภาษาโคตรพ่อโคตรแม่มึงค่ะ มึงไม่ต้องมาพูดภาษาไทยเสนียดจัญไร ภาษาของโคตรพ่อโคตรแม่กู กูไม่อนุญาตให้มึงเอาไปใช้ อีตัวกาลีบ้านกาลีเมืองอย่างมึงเนี่ย ไม่เหมาะสมที่จะพูดภาษาไทย มึงไม่แดกของไทย และมึงกรุณาจงเลิกพูดภาษาไทยไปชั่วกัปชั่วกัลป์ ถ้ามึงไม่เลิกพูด มึงคือทาสใต้ฝ่าตีนคนไทย กูจะบอกพวกมึงให้เอาบุญนะ ไอ้เขมร คนไทยเนี่ยเขามีหัวสมองและมันสมอง ถ้ามันสมองของคนไทยจะต้องบันทึกภาษาใฝ่ต่ำอย่างพวกมึง ภาษาเขมรมันคือภาษาต่ำ ต่ำจนกระทั่งจะตกนรกอยู่แล้ว พวกกูเอามันสมองเนี่ยนะ ไปพูดภาษาอังกฤษ ภาษาเยอรมัน ภาษาจีน ภาษาเกาหลี มันเจริญก้าวหน้าในชีวิต และเดี๋ยวกูจะให้มึงดูอะไร กูอยู่นอร์เวย์ กูพูดภาษานอร์เวย์ เพราะว่ามันขึ้นสวรรค์ไม่ตกนรกเหมือนประเทศเขมร นี่มึงดูไอ้ควาย
นี่แหละครับท่านผู้ชม คนไทยออกมาตอบกลับสาวเขมรสองผัวเมียเนี่ยนะครับนะ ที่บอกว่าเกลียดประเทศไทย บอกว่าคนไทยเนี่ยเป็นโจร บอกว่าคนไทยเนี่ยขโมยดินแดนของเขมรนะครับ เคลมของเขมร ไปดูประวัติศาสตร์ก่อนนะครับนะ เรียนแค่ 2 ชั่วโมง ยังจะมาเถียงคนไทยนะครับนะ จะบอกให้นะ ถ้าคนมันเกลียดประเทศคนอื่นเนี่ย หนึ่ง มันจะไม่พูดภาษา สอง มันจะไม่ใช้สินค้าเขา สาม มันจะไม่ส่งแรงงานเข้ามาทำงานที่ประเทศที่มันเกลียดนะครับนะ อันนี้มันตรงกันข้าม สินค้าก็ใช้ของไทย ไฟฟ้าก็ใช้ของไทยนะครับ แม้แต่เงินบาทไทยก็ใช้เงินไทยนะครับ ทุกอย่างใช้ของไทย แม้แต่ส่งเด็กเล็กเด็กแดงเข้ามาเรียนอยู่ในประเทศไทยนะครับ นี่แหละครับ คนที่เกลียดประเทศไทย คนที่ไม่รักประเทศไทยนะ ขนาดตัวเองยังพูดภาษาไทยเลย ไหนบอกว่าไม่อยากเป็นไทย อยากเป็นคนไทยใจจะขาดจ้านะ นะครับ ดูสภาพก่อน ดูสภาพตัวเองก่อนนะครับนะ สภาพแบบนี้เข้ามาเหยียบประเทศไทยไม่ได้นะครับ แต่ก่อนสองผัวเมียเนี่ยมาทำงานที่พัทยานะท่านผู้ชมนะครับ มาทำงานที่พัทยาได้เงินก็กลับประเทศไปไม่น้อยนะครับ ได้เงินทำงานที่ประเทศไทยนะครับ ไปสร้างเนื้อสร้างตัว พอได้เงินสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็ปากดีปากแจ๋วนะครับนะ นางสองคนนี้ไม่เจียมตัวนะครับนะ คิดว่าตัวเองเนี่ยนะครับสูงส่ง คิดว่าตัวเองมีความรู้นะ ก่อนอื่นไปถามปู่ย่าตายายก่อนนะครับ ที่อพยพมาเนี่ยนะครับนะ ที่ตรงนี้ใครเป็นคนให้ข้าวให้น้ำกินนะครับ ใครเป็นคนช่วยเหลือ ถ้าไม่มีประเทศไทยนะ เขมรตุ๋ยกันหมดแล้วนะครับ